อ๋ออ๋อสวัสดีค่ะวันนี้คุณอยู่กับพี่สาวฮาวารองทอวันนี้นะฮะสปาจะมา reaction เพลงใหม่ค่ะเป็น เอ็ม วี เพลงที่เรียกได้ว่าอ๋ออ๋อปล่อยมาแบบว่า เป็น teaser มีไวรัลมีการเรียกร้องแล้วรอคอยเพลงนี้มาอย่างยาวนานค่ะนั่นก็คือเพลงฟ้ารักพ่อนะคะเราได้ยินเพลง teaser แล้วรู้สึกว่ามาลาดและจะบอกว่าเขาปล่อย เอ็ม วี ไปนะสองวันละวันนี้ก็คือวันที่สามธันวาที่ดิฉันอัดก็ค่อนข้างช้าพอสมควรก่อนหน้านี้คือไปบ้านใครก็แบบเขาจะเปิดว่าเอา ขอไม่ดูเลื่อนไปที่ต่อก็เอาเอา สั้นๆนะโอเคเราพอเห็นได้แต่ว่าคือถ้าดูพร้อมกับเพื่อนเต็มๆอ่ะยังนะคะเพราะว่ารอมา reaction ขอความสดอยากเห็นสดๆแล้วถ่ายให้คุณผู้ชมได้เห็นพร้อมกับแฟนๆนะตรงนี้แต่คนน่าจะดูกันไปเยอะแยะมากมายเพราะตอนนี้ยอดวิวไปแล้วค่ะ หนึ่งจุดแปด ล้านวิวเวอร์ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ Badmixy เฉลิมศรีของเราด้วยนะคะแล้ววันนี้เราจะมาเริ่ม reaction เพลงฟ้ารักพ่อกันเลยค่ะไป ชื่อเพลงนะคะก็คือฟ้ารักพ่อนะคะแล้วก็มี This นะคะที่แบบว่า Daddy จ้าขอ อยู่หูหน่อย featuring กับยุ้ยญาติเยอะกันนั่นเองไปดู เอ็ม วี กันเลยค่ะ เริ่ม โอ้ย ลาด
He miss me all the time.
อ่ะ
He love me as way. He give me Gucci bag and he give me big money.
ลาด
I can feel because of you.
อู้ อู้
I don't care people talking to me.
ว้าวแจ๊ส ซี่
You are my little love.
อ่ะ
But you got it.
ลา
เงินทองมันเป็นของนอกกาย ดวงใจนี้มอบให้ป้าป่า
อะไร ไก่ไก่ไก่ชำ
หนูไม่ดื้อแล้วก็ไม่งอแงนะคะ
เออเลิศเลิศ
แต่บางทีก็มีเรื่องวุ่นวาย จริงๆไม่อยากกวนใจป้าป่าแต่ตอนนี้หนูเดือดร้อนจริงๆนะคะ
โอ้ my gosh
ถึงแม้ว่าฟ้าจะแก่
โอ้โอ้เป็นวิวนี้เหรอ
ไม่จะดีโอ แต่แบบนี้น่ารักจะตาย
อ๋อพี่กาย พี่กายหล่อมาก
อ่อนทั้งวันยังไว้ไม่ darling มาชอบแค่เธอที่บอกใจ
ว้ายชุดสวยมาก
ลาที่มาให้พอรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้ขอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อมาชอบแค่เธอที่บอกใจลาที่มาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องไม่ใช่พอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้คอนโดใหม่นะคะนะคะฟ้ารักพ่อ
<laughs> โอ้ยชอบชุดมากเลยอะ <laughs> คุณเด่นชันเหรอ เลิกลากเหรอ <laughs>
No no my darling
<laughs> คุณเด่นจันเหรอ
No no
<laughs>
darling
Yo it's me วายวายฟ้าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจัง
อยู่ปวด เออเลิศเลิศเออเลิศพี่ยุ้ยเลิศ
สั่งที่หนูชอบแปะซับปลาช่อนตัวใหญ่
เออกะทิยาปิงลีเฟ
ต้มยำน้ำใส
เออ
หนูชอบชอบโอมากาเสะเชฟเบิลชั้นดีเชิญกระดอนแลมเซ่จัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบ
เออนายป้าตือ แมนเวอร์ชายเวอร์เมย่าสันซันและฟารดา
แต่มีอีกสิ่งที่หนูอยากจะขอพ่อ
ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็นแฟน
อุ้ยชุดสวย โอ้ย sugar daddy เวอร์
จะแก่ว่าฟ้าจะแก่
โอ้ยชุดแอร์สวยมาก
ไม่ daddy โฮ แต่แบบเนี้ยน่ารักจะตาย
<laughs> ว้าย
อ่อนทั้งวันยังไหวไหม darling มาชอบแค่เธอที่หมดใจและที่มาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหม
อุ้ยเพลงน่ารักมากอ่ะ
และอยากได้รถคันใหม่ในแค่นะแค่นะฟ้ารักพ่อมาชอบแค่เธอที่หมดใจ
กานะกานะฟ้ารักพ่อติดหูอ่ะ
จริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องมีใช้พอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้คอนโดใหม่ในแค่นะแค่นะฟ้ารักพ่อ
ว้ายสวยมาก
ด้วยหัวใจ
ร่างทองเวอร์
ให้ด้วยทั้งกา
อ๋อเลิศ
ยอยากขอบคุณฟ้าที่นำฟ้ามาเจอพ่อ
พี่กายเลิศ
คนที่แสนดีคือพ่อคนนี้จะเป็นเด็กดีตอบแทนที่ฟ้ารักพ่อ
โอ้ยมิกสวยมาก เลิศ
มาชูแค่เธอที่หมดใจและที่มาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อมาชูแค่เธอที่หมดใจ
เอ็ม วี ดีมากอ่ะ ว้า
และที่มาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องมีใช้พอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหม
ยแต่แล้วกางเกงเลิศ เฮ้ยคงคง character ความเป็นยายมิกมากเลยอะเพลงมีความแบบ วินเทจแปดศูนย์ย้อนยุคเล็กๆ <laughs> เลิศอ๋อเลิศเลิศ รอเรนเหรอ เออ <laughs> เออมะม่วง โอ้ยโลดอ่ะทำถึงอ่ะเธอ เป็นเกียรติเป็นศรีกับวงการ influ นะทำ เอ็ม วี ทำเพลงฉ่ำขนาดนี้แล้วเป็นครูสลาของกระเทยไทย แล้วเพลงคือติดหูมาก แค่ได้ยินแค่เพลงอะก่อนหน้านี้เขาปล่อยมาเป็น teaser ใช่ไหมแล้วพอได้มาดู เอ็ม วี เต็มๆแล้วทำถึงด้วยส่วนตัวเนี่ยเรารู้สึกว่า เอ็ม วี เพลงนี้เนี่ยเป็นเยมิกมากๆเลย ลุคชุดต่างๆคือสวยมาก เก๋ เซ็กซี่แบบมี taste ตอนที่ร่างทองนี่คือสวยมาก แบบปลดล็อก skin ทองร่างทองเลย แล้วก็ชุดต่างๆ คือเห็นว่าเยหมวยเป็นคนทำทำถึงมากนะคะ ขอชื่นชมเลย แล้วก็มีเพื่อนๆในวงการ influ มาแสดงด้วยนะคะ น่ารักมากเลย เป็นการยกระดับวงการการทำ เอ็ม วี เพลงของอินฟลูเอนเซอร์ไทยไปอีกขั้นหนึ่งเลย ชื่นชมจริงๆจากใจค่ะทำถึงมากทำได้รสปังมากมันสะใจมากเลย แล้วคุณผู้ชมล่ะ ดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะชอบตอนไหนท่อนไหนซีนไหนนะคะ ฝากคอมเมนต์กันมาใต้คลิปหนึ่งแต่เราแบบรู้สึกดีใจด้วยมากๆเลยนะคะกับความสำเร็จของเพลงนี้ของ เอ็ม วี นี้แล้วก็ทั้งอัลบั้มเลยเรียกได้ว่าเป็นกระแสตั้งแต่ยิง teaser เล็กๆสั้นๆนะคะจนปล่อยมาเป็นเพลงแล้วก็มี เอ็ม วี สำหรับเพลงนี้ออกมานะคะเราแบบดีใจด้วยจริงๆในฐานะที่เราเป็น influ เราเป็นเพื่อนกันด้วยนะคะยังไงก็ ฝากทุกคนสนับสนุนเพลงนี้นะคะแล้วก็ทุกๆเพลงเลยนะคะของมิกด้วยเนาะยังไงก็ขอให้ยอดวิวปังๆปังๆเป็นแบบว่าพันล้านวิวไปเลยนะคะเพราะร้อยร้อยล้านเนี่ยมันก็เป็นไปได้อยู่แล้วนะเราเชื่อนะขอให้เป็นแบบพันล้านวิวไปเลยนะคะคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนะคะว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะกับ เอ็ม วี นี้แน่นอนว่าเพลงนี้นะคะจะอยู่ติดหูดิฉันไปอีกหลายวันเลยนะก่อนหน้านี้ก็ติดมาแล้วแล้วมา เอ็ม วี ไปอีกก็ติดหูยาวไปอีกสวัสดีลาไปก่อนนะเจ้าแล้วปะกันใหม่นะสวัสดีค่ะ
ที่หมดใจและที่พาให้พอรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ มาชูกันเธอที่หมดใจและที่พาให้พ่อ